โอ้ดีแล้วโอ้ยบานนี้
นี่ดอกจุ่มกะมึง
โอ้ย
นี่โอ้ยเจ้าเบิ่งพุ่นทางพุ่น
พี่ครับ
พี่
ฟาดเบาจุ่มก็มี
แม่นแม่น
พี่
พี่
โอ้ยบานนี้
งามมาฮอดพี่
ฟาด
อุ้ย นี่ครับ
ใส่
เห็นแล้วครับบานพี่พุ่น
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย ผมนี่เห็น7-8 ดอกครับผม อุ้ยพี่อุ้ย
โอ้ย ฟาดบานนี้ โอ้
ปาด
ยมาแล้วบานนี้โอ้
บ่เห็นได้ครับว่าหันนี่ อุ้ย
ย นี่ครับ
อุ้ยมันเนี่ยแต่ละตูม
นี่ครับ
โอ้พี่พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่พี่ อุ้ย แห่งเชียร์แห่งพ่อครับผม
เต็มกำมือเลยครับผม
เริ่มออกแล้วเนาะ
สวัสดีครับ
สองบ่าวสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับผมมาพบกับสองบ่าวทั้งเขาอีกแล้วครับผมมื้อนี้
มื้อนี้ บ่าวต้นกับบ่าวภูมิเห็นสัญญาณแล้วครับผม
แม่นครับผม
เริ่มมีดอกน้อยๆตะมุตะมิแล้วครับผม
แม่นครับผมนี่มาเบิ่งเห็นอยู่ 2-3 ดอกครับผม โอ้ยแดงๆปึงครึงเลยครับผม
คลิปใหม่เด้อครับ
มาครับผม
บ่รอช้าพิกัดเก่าไม้เดิมครับ
แม่นครับ
อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ นะครับผม อุ้ยมาแล้วบานนี้
ผ่านมาหลายมือแล้วครับ
เนียนครับ
โฮมนี่เห็นโฮมทั้งในก็ต้องเห็นครับ
งามเลยครับผม
บานกับบานงามเนาะ
ได้ปะ
ได้ ทองขาวอยู่
อ๋อ หมู่นี่ออกหลายอยู่ครับผม
นี่ครับ ดอกบานนี้จะบานงามๆครับ ได้หรอ กำลังเริ่มเห็นจูมเนาะ พี่บ้า
ได้ล่ะ
ห้องนี้โอ้ยตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8
ป๊าดเป็นนั่นเบาๆ
แมน
อุ้ยออกมาอีกแล้วบานนี้อุ้ย
นี่ที่ล่ะ อุ้ย
โอ้ย
ผมนี่เห็น 7-8 ดอกครับผม ดอกนึงครับ กำลังเป็นจูมเป็นจีเนาะ
นี่ครับผม
อุ้ยพี่อุ้ย
อุ้ย ป๊าดบานนี้ อุ้ยมาแล้วบานนี้
บ่เห็นได้ครับว่าหันนี่
โอ้ย
เนี่ย
นี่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 
ใสนั่นนั่น
นั่น
เห็นบ่
นั่นนั่นโอ้ย เกิดแต่เมืองแมนบัด
เพิ่นกำลังดอกน้อยเนาะ
เมียนครับ นี่บ่ทางคุณ พี่ซี่จูมมีทางพี่ แมน
นิดหน่อยมันนี่
แมนครับ กำลังขึ้นไหมครับผม พี่เบา เอาต้นนี้พอบ่เห็นได้นี่
ใส่ เอา นอนนี่บ่เห็นนะ
แมน
อุ้ยสอง หุ่นคนแนวอยู่ข้างกันพร้อมกัน
ดีใจแล้วครับผม
ใบใหม่สิต้องเคลียร์ดีๆครับผม
เห็ดออกใหม่
ว่าใบใหม่เพิ่นหนาเนาะ
แม่นครับ
เห็นบ่
เต็มกำมือเลยครับผม ตาแดง
ปวดเครื่องครับบัน
บ่ได้สัมผัสหลายมือหลายอาทิตย์แล้วเนาะบ่าเนาะ
อุ้ยเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ตั้งแต่กลับบ้านเนาะ
แม่นครับผม ใช่ล่ะ มาย่างน้ำสองบามาครับผม
นี่เด้อ
ตัวนี้บ่
แมน แต่เห็นยังสี่อีกมือสองมือนี่พึบเลยนี่
ตั้งแต่เมื่อก่อนมายังบ่เห็นอยู่
แมน
โอ้มีแต่จุ่มครับผม
นี่ พูดเห็นบ่ไต่ไม้
ใช่
ไต่ขอน
เห็นหลายครับผม
แม่นั่นจีน้อยก็มี นี่ครับ เนี่ยน้อยๆเอาบ่ได้ก็มีครับผม นะ
ไปแต่ว่าใส่อีก
ขึ้นเทิงบาน ใบไม้หนาต้อง ย่างค่อยๆย่างมาระวังเนาะ
แม่นครับผม
นี่กันเคลียร์นี่แม่นเบิดได้คำนี่แต่ก็บ่อยากเคลียร์ไม่ได้ครับ
บ่เชื่อหรอก เอาตามที่เห็น
แม่น
นี่ครับเห็นเบาๆนี่
ไหนหุ่นบอกเดี๋ยว
กำลังขึ้นใหม่เอาหรือบ่เอานี่ นั่นพูนคือว่าจงไว้บ่
อุ้ยอุ้ย
จงไว้ซะจงไว้ซะ นี่เอาไว้อยู่ ดีใจเฮ็ดออก
มีครับผม อุ้ยตั้งแต่สองเบากลับบ้านจนถึงมานี่ก็3-4 มื้อแล้วเนาะ
นี่ครับ
กำลังได้เก็บครับผม ใช่ครับที่
ไปก็ตามไป คุณได้เปล่า
ไหน มีเครื่องอยู่ การเปิดก็จะเห็นไปเรื่อยอยู่ครับ สูนไปแล้ว
คุณทางต้นไม้ตะปุตะปุอยู่
เห็นแล้วครับบานสีพูน
โอ้ยโอ้ย นี่จะสูงได้ครับ
ถ้าพี่บ้าหรอ
อีก 2-3 มื้อจังครับ
โอ้ยมืออื่นก็จะขึ้นหลายนี่
ครับ นี่แค่เซิร์ฟ
นี่ มีสองดอก
ใช่นี่บ่
มันจับอยู่ห้องนี้
พูนทางล่างเจ้าเห็นบ่ห้องน่ะ
ห้องนั้นบ่เห็นยังบ่ทันเห็น
นี่บ่ทันได้ไป
ไปแล้วท่าน
เคลียร์แล้วปิดน้ำได้เปล่า แล้วความชื้นมันบ่ได้
โอ้พี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย แหงเคลียร์แหงพ่อครับผม
มีของ เริ่มพอหลายแล้วครับผม
ครับ
ออกแล้วก็เอาน้ำมาท่านในบ้านครับผม
นี่
นี่บ่ผมนี่
บ่
นี่ได้บ่าวเขายังเห็นอยู่
ไป
นั่นนี่มันนั่น
เอา ย่างมันหนีได้หรอมั้ง
ใช่ครับ
อุ้ยได้อยู่
ไปน้ำ
ดอกของมาผีดิ
เงี้ยครับ
บ่เห็น แต่ว่าลางคนก็อยู่ทางนึงลางคนทางนึงก็บ่เห็นเลย
เงี้ยครับ
ต่างคนต่างมุมมองเนาะ
เงี้ย
ดอกมันเป็นก้อนแท้
โอ้ย
งามนึงครับ
เบิ่งเด้ในกระตาครับผม
นี่เป็นจูมอยต่อยครับ
เมียนครับผม เห็นบ่ข้างล่างมีบ่
พี่บ้า นี่ครับว่า มื้อนี้ซ้ำนี่มื้ออื่นสิหลายกว่านี้นะ
เมียนครับ รอเธอมา2 อาทิตย์
แหม
ฮะ จักดอก จักดอกเรา
ได้ดอกบาน
แม่นบ่
ดอกบานหลาย
โอ้ดีแล้วโอ้ยบานนี่
นี่ดอกจุ่มกะมึง
โอ้ย
นี่โอ้ยเจ้าเบิ่งพุ่นทางพุ่น
พี่ครับ
พี่
ฟาดเบาจูมก็มี
แม่น
พี่
พี่
โอ้ยบานนี่
เงามาหอดพี่
ฟาด
นี่ครับ
ไอ้
โอ้ยนี่เห็นซ้ำนี่เหรอบ้าห้องนี่ ปกติเพิ่นเงาไปพุ่นเด้ อุ้ยมีแต่ดอกงามๆเนาะ
เอาให้ด้วยนี่
โอ้ยเอาบ่ได้แล้วโอ้ยลอยแล้วนะ
พูดเอาได้อยู่ แม่นบ่ พี่น้องครับ
จุ่มจุ่ม ห้องนี่จุ่มหลายครับแล้วก็บานเนาะ
แม่นครับ
ต้องทวนหลาย พี่มึงไง อุ้ย จุ่มหลายเด้อครับห้องนี่
ทาก พี่ พูด
นี่ แต่ละดอกเนาะ บ่ได้ครับนี่
ออกแล้วก็จนแห้งครับผม
แม่นโอ้บ่หันฝนบ่ตกได้เบา
นะครับ ได้อยู่
ตัวนี้ได้แต่ดอกขาบ่ได้
อย่างบ่เพิ่ง
บ่แม่น
อีกบ่
เห็นซ้ำนี่ครับห่มนี่ อุ้ยปกติออกลายอยู่ในห่มนี่
แม่นครับผม
พี่ได้บ้าง
ใช่
นี่
ย่างไก่ครับผม
ย่างไก่มาหันนี่ จุ่มๆเลยครับ
หลายเลยครับผม เดี๋ยวครับไอ้ครับไปคนละทางครับผมขึ้นคนละดอยไปสำรวจคนละทางเนาะ
นี่ครับผม นี่ครับ
ครับผม
เราได้แยกกันไปว่าเดี๋ยวคุณจะออกบอกครับผม
ครับ โอ
อุ้
ย้
ย ดอกยางงาม
ไงเลย มีอีกบ่
นี่บ่ เห็นบ่ท่าคุณ เพิ่งเข้าขาขน
ออกไหมครับ
ได้อยู่
เอาเลยเอาเลย
ที่
เอาไปแกง
ไม่ได้
ไปจีตำปนกินหมักงามหนึ่ง
โอ้ย นี่ทองขาวป่ะนี่ ปกติออกลายได้นี่ หามึง
มันไม่จุ่มเลย
ผมนี่นะ
เอาได้อยู่ พูน่ะ พูน
โอ้
ไปปิ้ง มักรสดีปิ้งคือแกงเนื้อแห้งครับผมแซ่บเลยครับ
เนียนครับ โอ้ยตัวนี้บ่ได้แล้วครับ
ตัวนี้บ่ได้
ได้อยู่ด้วยนี่
แม่นครับ
โอ้ย
คุณน่ะ มันไม่จุ่มอยู่บ่
พี่ลง จุ่มก็ต้องนี่ละ ดอกงามไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยจัดตาไหมเนาะ
แม่นบ่นี่หยังนั่น
นี่แดงหรือเปล่า อุ้ยเม็ด
ป๊า
แม่นพี่
ด โอ
โอ้ย
้ยออกไม้บานครับผม
ฮาด
เต็มเดินเลย
นี่ พี่อุ้ยสูนเพิ่นเด็ดต้องเอาเด้อครับนี่ เริ่มออกแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ดอกนอกออกก่อนข้างในครับผม
อยู่บ่
พี่เป็นเครื่องอยู่บ้าง
ใช่ล่ะออกนี่ได้บ่นี่
ไป
นี่
เดี๋ยวลงหนึ่งก่อน ตัวนี้ขึ้นล่าเบา
บ่ได้ดำ
ถึง ก็เห็นไปเรื่อยๆเลยเนาะ
แม่นครับ
ใครอยู่กลางทางครับผม เริ่มเห็นแล้วครับพี่ครับทางพี่ ก็ต้องเริ่มโผล่เนาะ
แม่นครับเงื่อนที่หลาย
แม่นพื้นที่เห็นหลายขึ้นอยู่ครับ
อยากใช้ กระตาหนึ่งจุ่มกระตาหนึ่งบานครับ
แม่นครับ
สามจุ่มครับสามดอก
นอน งามครับ
จุ่มล้วนเนาะ
นี่ครับ
หาไปเรื่อยครับผม
เห็นจูมเดียวครับผมนี่
นั่นมาเบา
เงี้ยนี่จะจูมนี่จะจูม
โอ้
1 2 3 4 5
ป๊าด
เดี๋ยวจะวางนี่
จุ่มมาใหญ่เลย
เงี้ยครับผม อุ้ยมันเนี่ยแต่ละจูม หุ่นอุ้ย
ยอดแท้
เนี่ย ใส่ไปพี่ นับไว้ที่นี่หาได้นี่ นี่อุ้ยแต่ละจูมเบา พี่ดอกนึงเบาเดี๋ยวเขามาหาห้องนี้
ใช่ล่ะ เห็ดผึ้งก็ออกครับ
นี่ยังดอกงามอยู่ดิข้าวขาวนี่มันไม่ล่าเด้อครับนี่ เชือกกันเลย
มันดอกใหญ่ออกอยู่บ่
เอามาตั้งเดี๋ยวจะขึ้นไป นี่แหละจะมาแตกครับ นี่ดอกนึง มันจุ่มหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มีผึ่งไตไก่
บ่ขมเด้อครับผม
แม่นครับ
ครับผม
นี่เนาะโครงการปลูกปลาหวาย
หวาย สิได้หาหวายแล้วครับผม
อุ้ยเก็บเห็ดยากแล้วบัด
พูดมันปลูกหวายเต็มเลยครับผม
แม่นเบิดครับผม ที่มันจะพุ่งปะ โอ้ย
บ่ได้
โอ้ยโอ้ยตื่นแม่งลิ้น แค่ตะวันเรียน
จริงๆ
นี่ครับ จริงๆให้สิว่า
ไป โอ้ย มีเบื่อ
เนาะคุณทั้ง กำลังเห็นโตเนาะ
แม่นครับ
บานงามเด้อครับนี่ นี่นะ ลูกดอกเท่านั้น แต่ว่าดำนะก็มีครับ
แม่นครับ
นี่
เปลี่ยนตาแล้วครับผม
ครับผม
นี่นี่มานครับ
หาไปเรื่อยๆเนาะ
ดอกใหญ่ได้บ่บ้าเนี่ย
ดอกนั้นบ่ได้ดอกนั้นก็ท้องดำ นี่ผึ่งทองคำครับ
ยังมา
คือผึ่งออกพร้อมกันบ่ได้ออกแข็งดี
ไปบ่
ถ้าไม่เสือพร้อมกันบ่
หลายดอกนะครับผม
แมน
อาปาด
หมูว่ายังได้4 ดอก5 ดอกอยู่ครับผม
แม่นครับมามื้อนี้โอ้ยเกือบเต็มตาเนาะ
แมนครับผม
เอื้อยกะหมานอยู่ครับผม
แมนครับ
เห็ดกำลังออกใหม่ครับผม
ครับผมแต่ออกเป็นบางหุ่มบางโซนเด้อครับผมบ่ทันออกทั่วครับผม
แม่น แม่นครับผม มื้อนี้เพิ่งเริ่มแดดครับผม
แมนครับ
อุ้ยเอาคักเนาะ
หลังจากที่สองบ่าวกลับบ้านไปแล้วก็ขึ้นมาเป็นอาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์ครับผม
แม่นครับหลังจากหาเห็ดออกมาเป็น2 อาทิตย์แล้วครับ
แมนครับผม
ครับ
นะครับมันนี่ก็อุ้ยสะใจแห้งครับผม
อลังการความหมานครับ
ดอกจุ่มๆครับผม
บานก็มีแน่เนาะแต่ว่าบ่หลายปานใดครับผม
มามีปลาปลายครับเห็ดเผิ่งก็เริ่มเห็นแน่แล้วเนาะ
ครับ
ทีนะครับ งามๆครับผม
ดีใจครับผม ดีใจแฮง มีเห็ดต่อเนื่องแล้วครับผม
แม่นครับ
ถ้าเห็ดบ่ออกจักสองบ่าวสิไปหาหยังให้เบิ่งครับผม
แม่นครับผม จะไปมุดกอไผ่อยู่ไสล่ะ
ครับ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิกับบ่าวต้นก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอา เอื้อยอ้ายทุกท่านครับ ที่เข้ามาร่วมเดินทางมาชมคลิป กดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผม
แม่นครับผม สองบ่าวก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังครับผม ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม
แม่นครับ บ่ได้ไปไสแล้วครับ พาเลาะเล่นในป่านี่แหละครับผม
แม่นครับผม
ครับ ทุกมื้อทุกมื้อเลย
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับผมเป็นมื้อแรกที่เห็ดออกใหม่ครับผม
ครับ
อุ้ย เมื่อกี้นะครับ จุ่มแต่ละจุ่มครับผม แกงแซ่บๆเนาะ
ครับผม
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวภูมิขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ฮักแต่น้อยฮักนานๆเด้อครับผม
ครับผม แต่ว่ามื้อนี้อลังการแท้ครับผม
แม่นครับ เพราะว่าแดดมากนะครับมื้อนี้ เอาแฮงครับ
ถ้าฝนตกลงมานี่แฮงสิคัก แม่นเนาะบ่าวเนาะ ไป ไปพ้อกันมื้ออื่นครับผม